สวัสดีค่ะเอาไปจ้ะ อ่างศิลาเด้อค่ะแล้วตลาดสดอ่างศิลาจ้าเพื่อนๆจ้าเนี่ยป้าออนมาพามายางเนี่ยค่ะตลาดสดอ่างศิลา เดี๋ยวยางเขาไปโซนข้างในค่ะจ้า อ่างศิลาเด้อจ้าเด้อ
353 200ค่ะ
ของสดเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวป้าออนให้เบิ่งฟังนี่เด้อ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ แค่บ๊วยตัวใหญ่ๆเลยเพื่อนๆจ้า นะคะ เพื่อนๆ กุ้งแคบ๊วยตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ น่ากินเนาะค่ะ ข้าวหลามอ่ะดูฝั่งนี้อีกที อยากให้ดูปูม้าสดๆเลยเนาะ This is fresh.
Bangkok is cheaper than here.
ฮะ same เหรอ อันนี้หอยนางรมจ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกินเนาะ สดใหม่ค่ะสดใหม่น่ากินน่ากิน สดสดใหม่ๆ
ทำไมอย่างนั้นอ่ะโหเดี๋ยวมันก็ต้อง
แกงฮ้อน
ไม้15ค่ะ7 ไม้ 100เลยค่ะ
โอ้เพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ หอยนางรมเนาะค่ะหอยแมงภู่ ของสดเนาะค่ะอ่างศิลาเนาะ ตลาดสดอ่างศิลาเพื่อนๆจ๋า
เนี่ยมาทอดน้ำปลาได้เลยต้องไปกระทะใหญ่
สดสดใหม่ๆค่ะ สะอ่อนผ้ามายางเบิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ เห็นแล้วสะอ่อนเนาะ หอยนางรมดูกุ้งตัวใหญ่ๆเพื่อนๆนี่ อีกรอบนะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก มีหอยนางรม
ลงไหมคะผู้ก่อนหน้าเลยจ้า
สดสดใหม่ๆน่ากิน อันนี้พร้อมกินค่ะเพื่อนๆจ้า
เต็มโล350 บาทจ้า
ฝั่งนี้ข้าวหลามนะคะเด้อ ข้าวหลามข้าวหลามอันนี้แจงฮอนนะคะเนาะ ขนมหม้อแกงค่ะ นม เพื่อนๆจ๋านี่ สดใหม่ค่ะสดใหม่จริงๆเนาะ
เอากิโลครับสั่งได้เลยนะครับหรือว่าไข่ๆใหญ่ๆเป็นๆครับ หนึ่งลายยางนะครับ แวะ
เพื่อนๆจ๋า สดใหม่เลย โอ้ยขอโทษค่ะ หอยหวานจ้าเพื่อนๆ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย สดจริงๆนะคะเนาะ หมึกค่ะเพื่อนๆจ๋า มีปลาหมึกตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ปียาคุณพยายามครับ ลายโหด ยาพยายามครับ
โอ้เนี่ยค่ะพร้อมกินเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย สดพร้อมกินเลยจ้ะ อ่อนซ่อนนะคะป้าออนเห็นแล้วอ่อนซ่อนเนาะพร้อมกิน โอ้ย เอานี้บ่หวาดบ่ไหวเพื่อนๆจ้ะ มาเที่ยวน้ำกันนะคะเนาะ ตลาดสดอ่างศิลาค่ะตรงขามนะคะอีกฝั่งนี่เนาะ ไป โอ้ยเดี๋ยวให้เบิ่งอีกฝั่งด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆ ปลาทูสดๆเลยค่ะ สดๆใหม่ๆนะคะเนาะดู หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ค่ะ ทอดมันนะอันนี้ของปรุงสุกพร้อมทานค่ะเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆจ๋าเนาะ ซีฟู้ดค่ะ เพื่อนๆเอ้ย อ่อนซ่อนนะคะเนาะ คือกันจ้าเพื่อนๆสดๆใหม่ๆดูปลา
นะคะหอยเหลือ80 บาทจ้า
ปูตัวใหญ่ๆเพื่อนๆเอ้ย นี่ ของสดทั้งนั้นเลย เอาหนีไม่หมดเลยค่ะเพื่อนๆจ้าเนาะ เห็นแล้วอ่อนซ่อนนะคะเนี่ย ทอดมันเนาะ เนี่ยค่ะ หอยแมงภู่ ฝั่งนี้เป็นของแห้งนะคะเนาะ แห้งของแห้งจ้าเพื่อนๆอ่อนซ่อนค่ะอ่อนซ่อนหลาย จ้ะ สดๆใหม่ๆทุกอย่างเลยสวัสดีค่ะคุณ อาหารซีฟู้ดนะคะเนาะ เป็นของ ซีฟู้ดพร้อมทานจ้าเพื่อนๆเนี่ย โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนาะค่ะแห้งๆเนาะ นี่ สดใหม่เพื่อนๆจ้าโอ้ยเห็นแล้วอ่อนซ้อนเนาะค่ะ ของทะเลสด ทะเลสดทะเลแห้งเนาะเพื่อนๆเนาะ อ๋อ โอเคค่ะ เพื่อนๆจ้า ปลาอินทรีตัวใหญ่มากนะคะ โลหนึ่ง200 กว่าบาทค่ะเพื่อนๆนะ ตัวใหญ่ๆปลาเก๋าตัวเบ้อเร่อเลยดู จ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบพร้อมทานนะคะเนาะ น่ากินมาเพื่อนๆแซลมอน แซลมอนดองนะคะ โอ้ยเอาหนีบ่ไหวนะคะเพื่อนๆจ้าเห็นแล้วมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย หอยนางรม อันนี้ข้าวหลามนะคะ เห็นว่าเพื่อนๆนะคะพร้อมทานนะคะเนาะ ปูค่ะปู ฝั่งนี้จะเป็นหอยดองค่ะ ของดองเนาะ อันนี้ของปรุงสุกค่ะ น่ากินค่ะเพื่อนๆจ้า มาเด้อค่ะเด้อมาเที่ยวอ่างศิลานะคะเนาะ อ่างศิลาซีนี่เนี่ยค่ะ ทะเลอ่างศิลา เพื่อนๆจ้าเนี่ย ค่ะ จ้ะนี่เนาะค่ะเนาะเอาฟังนี่มาฝากกันเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันอีกฟังเนาะค่ะเนาะ